หลังประชุมร่วมอาจารย์หมอ หลายมหาวิทยาลัยทำเอาลุงเครียด เอายังไงดีลุงก่อนจะสายเกินไป หลังที่ประชุมคณบดีแพทย์ที่ประชุมร่วมกับนายกรัฐมนตรีเสนอความเห็นว่า หากไม่ปิดประเทศไม่ล็อกดาวน์จะมีคนติดเชื้อถึง สามแสนห้าหมื่น คน และมีคนตายเกือบ หนึ่งหมื่น คน งานนี้ทำเอาลุงตู่เครียด วันนี้มาทำงานสายเพราะเครียดจัด จะเอายังไงดี อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ หรือเดินหน้าต่อดื้อต่อไป ด้านลุงป้อมยังดื้อสวนกระแส ว่ายังไม่ถึงระยะสาม ยังเอาอยู่ เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ เมื่อ สถานการณ์โควิดเข้าขั้น วิกฤตทีเดียว หญิงหน่อยนำเสนอข้อเสนอให้ค้นหาตัวผู้ติดเชื้อ ด้านบิ๊กป้อมปัดข้อเสนอบอกยังไม่ถึงระยะสาม ชี้หากคนไทยจะกลับประเทศต้องถูกกักตัวสองรอบ เรื่องราวดังกล่าวมติชนได้เสนอว่าบิ๊กป้อมปัดข้อเสนอหญิงหน่อย เหตุยังไม่ถึงระยะสาม ชี้คนไทยจะกลับต้องถูกกักตัวสองรอบ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีบิ๊กคลีนนิ่ง ที่ห้องประชุมครม.เพื่อกำจัด เชื้อโควิดหลังจากรัฐมนตรีบางคนใกล้ชิดกลุ่มเสี่ยงว่าเขาคงทำแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีแนวคิด เรื่องของการประชุมครม.ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เมื่อถามถึงข้อเสนอของหญิงหน่อยประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยที่ให้ปิดพื้นที่ตรวจหาผู้ติดเชื้อ พลเอกประวิตรกล่าวว่าคงต้องพิจารณากันก่อนแต่ขณะนี้สถานการณ์เรายังไม่ถึงขั้นแพร่ระบาดในระยะที่สาม ถ้าถึงระยะที่สามค่อยพิจารณาตอนนี้ยังไม่ต้อง ใครที่มีโอกาสเป็นก็มาตรวจเพราะผู้ที่มีความเสี่ยงเราให้ตรวจฟรีอยู่แล้วอย่างไรก็ตามคนไทยในต่างประเทศที่จะเดินทางกลับ เราก็ไม่ปิดกั้นเพราะเขาเป็นคนไทย แต่ต้องผ่านการกักตัว สิบสี่ วันก่อนออกใบรับรองแพทย์จากสถานทูตและเมื่อเดินทางมาถึงไทยต้องกักตัวอีก สิบสี่ วัน เมื่อถามถึงมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลทำงานล่าช้า พลเอกประวิตรกล่าวว่าเห็นมีการสำรวจความเห็นของประชาชนยังเชื่อมั่นต่อรัฐบาล ส่วนการเปิดค่ายทหารเป็นโรงพยาบาลสนามนั้นเราสามารถใช้ทุกค่ายที่ทำได้แต่สถานการณ์ต้องไปถึงระยะที่สามก่อนจึงดำเนินการตอนนี้เป็นการเตรียมการเท่านั้น ทางด้านความเคลื่อนไหวของบิ๊กตู่วันนี้มาทำงานล่าช้า มีความคาดหมายว่าอาจจะเกิดจากความเครียดหลังจากการประชุมร่วมกับคณบดีคณะแพทย์ต่างๆ ซึ่งมีการชี้ว่าหากไม่ปิดเมืองคนติดโควิดจะพุ่งถึง สามแสนห้าหมื่น คน และมีผู้เสียชีวิตมากเกือบ หนึ่งหมื่น คน เรื่องราวดังกล่าวข่าวสดออนไลน์ได้นำเสนอว่า บิ๊กตู่เครียดหลังแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชี้หากไม่ปิดเมืองกันโควิดคนอาจตายเกือบหมื่นคน เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมเวลา สิบห้านาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานว่าบิ๊กตู่เข้าทำเนียบรัฐบาลช้ากว่าทุกวันเผยอาจเครียด สัปดาห์หน้าเชิญภาคเอกชนภาคธุรกิจพูดคุยที่ทำเนียบรัฐบาลพร้อมเชิญหมอยงร่วมแถลงศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า เพื่อสร้างความเชื่อมั่นระบบสาธารณสุข ผู้สื่อข่าวเผยความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมว่าตลอดเช้าพลเอกประยุทธ์ยังพักอยู่ที่บ้านพักในกรมฐานราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ รหนึ่งรอ จนกระทั่งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจึงเดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลโดยไม่มีแจ้งภารกิจใดๆและวาระวันนี้ไม่มีการขึ้นภารกิจของนายกตลอดวัน แสดงคาดหมายกันว่าพลเอกประยุทธ์อาจเกิดความไม่สบายใจ หลังมีข่าวคณบดีคณะแพทย์จากมหาวิทยาลัยต่างๆที่เชิญมาหารือที่ทำเนียบเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม เพื่อขอรับทราบแนวทางการรับมือโควิด ได้เสนอข้อมูลและเหตุผลถึงความจำเป็นในการล็อกดาวน์ประเทศให้ประชาชนอยู่แต่ในบ้านเพราะถ้ายังทำเหมือนเดิมจะมีการเสียชีวิตถึง เจ็ดพันสามสิบเก้า คน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในสัปดาห์หน้าพลเอกประยุทธ์จะเชิญภาคธุรกิจผู้ประกอบการสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้ามาพูดคุยที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อรับฟังผลกระทบในมิติต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้แรงงานลูกจ้างซึ่งพบว่าตัวเลขค่อนข้างสูงที่จะได้รับความเดือดร้อนจากมาตรการของรัฐบาลในการรับมือการแพร่ระบาดของโรค พร้อมทั้งรับฟังข้อเรียกร้องจากภาคเอกชนที่ต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลือรวมถึงผลกระทบหากรัฐบาลจำเป็นต้องตัดสินใจประกาศการแพร่ระบาดระยะที่สามหรือมีความจำเป็นต้องปิดประเทศ นอกจากนี้รัฐบาลจะเพิ่มมาตรการในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนโดยเฉพาะมั่นใจในระบบสาธารณสุขของไทย รวมทั้งการป้องกันการระบาดการกักกันและการรักษาผู้ติดเชื้อโดยจะเชิญนายแพทย์ยงภู่วรวรรณผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยาจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นักวิจัยดีเด่นสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์มาแถลงข่าวเพื่อสร้างความเชื่อมั่นด้านสาธารณสุข นอกจากนี้สัปดาห์หน้าจะมีการปรับรูปแบบการทำงาน ของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติงานในทำเนียบให้สอดคล้องกับมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ผู้สื่อข่าวรายงานต่อถึงข้อเสนอของคณะอาจารย์แพทย์ที่เสนอต่อนายกเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมถึงความจำเป็นในการล็อกดาวน์ให้ประชาชนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกับภาพอนาคต สามสิบ วันหากใช้มาตรการล็อกดาวน์ว่า ถ้ามีการล็อกดาวน์ตัวเลขผู้ติดเชื้อจะอยู่แค่ สองหมื่นสี่พัน สองร้อยหกสิบเก้า คน และพักอยู่ในโรงพยาบาล สามพันหกร้อยสี่สิบ อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม คน เสียชีวิต สี่ร้อยแปดสิบห้า คน แต่หากทำแบบเดิมไม่หยุดการเคลื่อนย้ายของประชากรภายใน สามสิบ วัน คาดการณ์ว่าจะมีผู้ป่วยติดเชื้อสูงถึง สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คน ต้องพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง อยู่ใน ไอ ซี ยู หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คน และเสียชีวิต เจ็ดพันสามสิบเก้า คน โอ้แม่เจ้า งานนี้ถ้าลุงตู่ไม่ตัดสินใจไม่เด็ดขาด งานนี้จะโง่หรือจะฉลาด หรือจะพาให้พวกเราตายกันหมด อยู่ที่ลุงจะต้องตัดสินใจ ด้วยสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ การแพร่ระบาดกำลังจะรุนแรง ถึงแม้รัฐบาลยังไม่ประกาศว่าเป็นระยะที่สาม แต่ด้วยข้อมูลต่างๆ เชื่อว่าวันนี้ประเทศไทยได้เข้าสู่ระยะที่สามอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ด้วยความปรารถนาดีจาก channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ อยากให้เพื่อนๆระวังตัวอย่างสูงสุด วันนี้ไม่ว่ารัฐบาลจะประกาศ กัก บริเวณกักพื้นที่ล็อกดาวน์หรือไม่ก็ตาม อยากให้เพื่อนๆทุกคนทำการกักตัวเอง หลีกเลี่ยงการพบปะผู้คน อยู่แต่ในบ้าน ทำความสะอาดบ้าน และทุกครั้งที่ออกนอกบ้านขอให้คิดเสมอว่ามีโอกาสปนเปื้อนเชื้อโรคเข้ามาอย่างบ้าน เพื่อความปลอดภัยของคุณและครอบครัว ขอให้ ดูแลสุขอนามัยขั้นสูงสุด หมั่นล้างมือตลอดเวลา เมื่อออกไปนอกบ้านหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คนและเข้าใกล้คนอื่นในระยะ หนึ่งจุดห้า เมตร เมื่อกลับถึงบ้านล้างมือให้สะอาดเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที อาบน้ำชำระร่างกาย และอยู่แต่ในบ้าน นี่คือโอกาสรอดของคุณด้วยความปรารถนาดี ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลกขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ